สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Renu วาไรตี้ค่ะ วันนี้เอาภาษาอังกฤษมาแบ่งปันเพื่อนๆ ห้าสิบ ประโยคนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ อย่างที่พัดบอกทุกๆคลิปเลยนะคะว่าพัดเป็นคนหนึ่งที่ฝึกภาษาอังกฤษจากช่อง YouTube ค่ะ ฝึกฟังทุกวัน ฝึกพูดออกเสียงทุกวันค่ะ พอมีเวลาก็นั่งจดนั่งท่องนั่งจดนั่งท่องนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ประโยคภาษาอังกฤษ ห้าสิบ ประโยคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งได้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook หรือแชร์ไปที่ ไลน์ นะคะ เพื่อนๆจะได้มาดูย้อนหลังได้เนาะ วันหลังเราจะได้มาฟังบ่อยๆนะคะ ประโยคไหนที่เรายังจำไม่ได้ เราก็ต้องมาฟังบ่อยๆ พูดบ่อยๆ นั่นเองค่ะ เทคนิคการเก่งภาษาอังกฤษเนาะ เดี๋ยวไปเรียนกันเลยค่ะเพื่อนๆ ห้าสิบ ประโยค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ภาษาอังกฤษ ห้าสิบ ประโยค ประโยคที่หนึ่งค่ะ What color is your house? What color is your house? บ้านคุณสีอะไร ประโยคที่สองค่ะ My house is red. My house is red. บ้านฉันสีแดง ประโยคที่สามค่ะ What season do you have now? What season do you have now? ตอนนี้คุณมีฤดูอะไร ประโยคที่สี่ค่ะ It's summer now. It's summer now. ตอนนี้ฤดูร้อนแล้ว ประโยคที่ห้าค่ะ It's autumn now. It's autumn now. ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ข้อหก It's winter now. It's winter now. ตอนนี้ฤดูหนาวแล้ว ประโยคที่เจ็ดค่ะ It's spring now. It's spring now. ฤดูใบไม้ผลิตอนนี้ ประโยคที่แปดค่ะ Do you have a driver's license? Do you have a driver's license? คุณมีใบขับขี่ไหม ประโยคที่เก้าค่ะ What are your plans next year? What are your plans next year? ปีหน้าคุณของคุณมีแผนอะไร ปีหน้าของคุณมีแผนอะไร ประโยคที่สิบค่ะ Visit you. Visit you. มาเยี่ยมคุณ ประโยคที่ สิบเอ็ด ค่ะ Have you been to Thailand before? Have you been to Thailand before? คุณเคยมาประเทศไทยมาก่อนไหม ประโยคที่ สิบสอง ค่ะ I haven't been to Thailand before. I haven't been to Thailand before. ฉันไม่เคยมาประเทศไทยมาก่อน ประโยคที่ สิบสาม ค่ะ I have been in Thailand before. I have been in Thailand before. ฉันเคยอยู่เมืองไทยมาก่อน My boyfriend stay in Thailand three weeks. My boyfriend stay in Thailand three weeks. แฟนหนุ่มของฉันพักที่ไทยสามสัปดาห์ ประโยคที่ สิบห้า ค่ะ He likes to travel. He likes to travel. เขาชอบเที่ยว ประโยคที่ สิบหก ค่ะ He likes to swim. He likes to swim. เขาชอบว่ายน้ำ ประโยคที่ สิบเจ็ด ค่ะ Tomorrow. Tomorrow we have to bring an umbrella. Tomorrow we have to bring an umbrella. Tomorrow we have to bring an umbrella. พรุ่งนี้เราต้องพกร่มด้วยนะ พรุ่งนี้เราต้องพกร่มด้วยนะ ประโยคที่ สิบแปด ค่ะ We have to check the weather forecast. We have to check the weather forecast. เราต้องเช็คพยากรณ์อากาศ ประโยคที่ สิบเก้า ค่ะ It's raining today too. It's raining today too. วันนี้มันฝนตกเช่นกัน ประโยคที่ ยี่สิบ ค่ะ We need to check battery in the mobile phone. We need to check battery in the mobile phone. เราต้องเช็คแบตเตอรี่ในมือถือ ประโยคที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ Don't forget to bring your mobile charger. Don't forget to bring your mobile charger. Don't forget to bring your mobile charger. อย่าลืมเอาที่ชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะ ประโยคที่ ยี่สิบสอง ค่ะ I was sad today. I was sad today. I was sad today. ฉันเศร้าวันนี้ ประโยคที่ ยี่สิบสาม ค่ะ Because it was raining at the market today. Because it was raining at the market today. เพราะว่ามันฝนตกที่ตลาดวันนี้ ประโยคที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ I work on book two when it rain. I work on book two when it rain. ฉันทำหนังสือเล่มที่สองเมื่อมันฝนตก ประโยคที่ ยี่สิบห้า ค่ะ My boyfriend finished work early today. My My boyfriend finished work early today. วันนี้แฟนหนุ่มของฉันเลิกงานเร็ว ประโยคที่ ยี่สิบหก ค่ะ Then he cut grass. Then he cut the grass. Then he cut the grass. จากนั้นเขาก็ตัดหญ้า ประโยคที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ My boyfriend makes up sentence for me. ยี่สิบเจ็ด My boyfriend makes up sentence for me. แฟนหนุ่มของฉันทำประโยคภาษาอังกฤษให้ฉัน ยี่สิบเจ็ด My boyfriend makes up sentence for me. My boyfriend makes up sentence for me. แฟนหนุ่มของฉันทำประโยคภาษาอังกฤษให้ฉัน ประโยคที่ ยี่สิบแปด My boyfriend is going to a football match. My boyfriend is going to a football match. แฟนหนุ่มของฉันจะต้องไปแข่งเตะฟุตบอล ประโยคที่ ยี่สิบเก้า I like when you sweet talk to me. I like when you sweet talk to me. ฉันชอบเวลาคุณพูดหวานกับฉัน ประโยคที่ สามสิบ You like to listen. You like to listen. คุณชอบฟังนะ ประโยคที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ You're such You're such a sweet talker. You're such a sweet talker. คุณเป็นคนปากหวานจัง ประโยคที่ สามสิบสอง ค่ะ I'm looking forward to the end of the rainy season. I'm looking forward to the end of the rainy season. I'm looking forward to the end of the rainy season. ฉันรอคอยที่จะหมดฤดูฝน ประโยค สามสิบสาม ค่ะ ก็คือการเขียนตัวอย่างโปรไฟล์ในเว็บเดทนะคะเพื่อนๆเว็บไทยคิวปิดนั่นเอง อยู่ที่ประโยค สามสิบสาม เนาะ I am single. I am single. ฉันโสด ประโยคที่ สามสิบสี่ I am single mom. I am single mom. ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ประโยค สามสิบห้า I have forty-three years old. I have forty-three years old. ฉันอายุ สี่สิบสาม ปี ประโยค สามสิบหก I have a girl. I have a girl. ฉันมีลูกสาวหนึ่งคน ประโยคที่ สามสิบเจ็ด I have two girls. I have two girls. ฉันมีลูกสาวสองคน ประโยคที่ สามสิบแปด ค่ะ I have two boys. I have two boys. ฉันมีลูกชายสองคน ประโยคที่ สามสิบเก้า I have two children. I have two children. ฉันมีลูกสองคน ประโยคที่ สี่สิบ I have one girl and one boy. I have one girl and one boy. ฉันมีลูกสาวหนึ่งคนและลูกชายหนึ่งคน ประโยคที่ สี่สิบเอ็ด I'm working at the market. I'm working at the market. ฉันทำงานที่ตลาด ประโยคที่ สี่สิบสอง I'm working industrial. I'm working industrial. ฉันทำงานโรงงาน ประโยคที่ สี่สิบสาม I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นครู ประโยคที่ สี่สิบสี่ I'm working at school. I'm working at school. ฉันทำงานที่โรงเรียน ประโยคที่ สี่สิบห้า I can speak English a little. I can speak English a little. ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ประโยคที่ สี่สิบหก I try to practice every day.
ประโยคที่ สี่สิบหก นะคะ I try to practice every day. I try to practice every day. ฉันพยายามฝึกทุกวัน ประโยคที่ สี่สิบเจ็ด I like to exercise. I like to exercise. ฉันชอบออกกำลังกาย ประโยคที่ สี่สิบแปด I like to dance. I like to dance. ฉันชอบเต้น ประโยคที่ สี่สิบเก้า I like to play badminton. I like to play badminton. ฉันชอบเล่นแบดมินตัน ประโยคที่ ห้าสิบ ประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ I'm living in Bangkok. I'm living in Bangkok. ตัวอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่จังหวัดอื่น เพื่อนๆใส่เป็น ห้าสิบจุดหนึ่ง ก็คือ I'm living in Buriram Province ช่องจุดๆใส่จังหวัดตัวเองได้เลยค่ะ Province แปลว่าจังหวัดนะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดนะคะ บุรีรัมย์ Province นะคะ I'm living in Buriram Province. ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ I'm living in ขอนแก่น Province. ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เป็นยังไงบ้างคะ ภาษาอังกฤษวันนี้เนาะง่ายๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวจะเก่งเองค่ะเพื่อนๆ เอาเทคนิคของพัดไปใช้ได้เลยค่ะ พัดนะคะ เสียอินเทอร์เน็ตจ่ายรายเดือนทุกเดือนนะคะ พอพัดมีเวลาว่างพัดก็มาเปิด YouTube นะคะ ฟังแล้วฟังอีก ฟังซ้ำไปซ้ำมา ฟังวนไปวนมาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฝึกพูดออกเสียงด้วยนะคะ ถ้าเรายังจำไม่ได้อีกเราก็ต้องจดเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามมาจากช่อง TikTok นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เป็นสาวโสดและแม่เลี้ยงเดี่ยว มีแฟนฝอเร็วๆนะคะ สมหวังกับทุกสิ่งนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ